ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันในสวนผลไม้แล้วค่ะ พื้นที่ 10 ไร่ 1 งานกับอีก 47 ตารางวาค่ะ ติดกับธารน้ำทั้งหมด 3 ด้านด้วยกันเลยนะคะ ติดกับอุทยานแห่งชาตินะคะ น้ำตกพลิ้ว แล้วก็ยังติดกับรัตนบุรีค่ะ ด้านในนะคะสวนผลไม้ของเขาก็จะเป็นสวนผลไม้แบบผสมค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นต้นมังคุดนะคะ หรือว่าจะเป็นลองกองเราก็มีค่ะ ทุเรียนที่นี่เราก็มีนะคะ ขึ้นชื่อมากๆ และนี่คือผลผลิตของสวนของเรานะคะ นี่เลย มังคุดเป็นไงคะ
มังคุดคือลูกใหญ่มากครับ
เงาะก็อวบอิ่ม
เงาะก็อวบอิ่ม
โอ้โห ดูดิ
โอ้โห หนึ่งสองสาม
ลองกองหวาน
กินพริกโชว์หน่อย กินพริกโชว์หน่อย กินพริกชิม
พริกมันเผ็ดอยู่แล้ว